การที่เราได้เกิดมาเป็นคนในชาติหนึ่งได้มายืนอยู่บนผืนแผ่นดินโลกใบนี้ได้มาใช้ชีวิตตามวิถีของตนจะรวยหรือจนจะสูงจะต่ำดำเตี้ยเราก็ไม่ควรที่จะไปเสียเวลาคิดคิดว่าตัวเองต่ำต้อยหรือสูงส่งเพราะถ้าคิดแบบนั้นมันคือหลงหลงในตัวในตน หากคิดว่าตัวเองนั้นสูงส่งก็จะเบียดเบียนผู้อื่นเหยียบย่ำผู้อื่นให้ต่ำเตี้ยกว่าตนหรือหากคิดว่าตัวเองต้อยต่ำก็จะคิดแต่จะคอยเหยียบย่ำตัวเองดูถูกตัวเองเอาตัวเองเป็นเกณฑ์แล้วเอาไปเปรียบเทียบไปวัดเราจงอย่าไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเลยเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันก็นับว่า มีบุญนักแล้ว